การให้ทานเฮ็ดจั่งใดจะเกิดเป็นบุญ การให้ทานนั้น ถ้าผู้ให้เต็มใจให้ บุญก็เกิดอยู่กับผู้ให้ บาดนี้ถ้าผู้รับบ่ได้อนุโมทนานำผู้ให้ ก็เป็นอัปมงคลกับผู้รับ เพราะว่าผู้ให้นั่นเต็มใจให้ ก็เป็นมงคล หมายถึงเต็มใจให้จากความบริสุทธิ์ของใจและก็กาย จึงสามารถจะให้กันได้ บาดนี้ถ้าผู้รับเห็นเขาให้ก็รับโลด โดยที่บ่ได้เกิดความบริสุทธิ์มาตั้งแต่ใจ ก็รับเอาโลดนั่น มันก็เป็นโมฆะ มันก็เป็นอัปมงคล มันบ่เป็นมงคลแก่โตเขาเอง การให้ทานนั้นมันเป็นบุญถ้าผู้ให้กับผู้รับอนุโมทนานำกันทั้งสองฝ่าย จึงจะบ่เป็นโมฆะ จึงจะเป็นบุญ แม่นเขาสิเป็นขอทาน มาจกข้าวใส่บาตรให้เฮาก็อย่า ตอนเขาจกข้าวใส่นั่นหมายถึงเจตนาอันมีความกรุณา มีความเมตตา และบริสุทธิ์จากใจเขานั่น หมายถึงขณะนั้นเขาจะเป็นพระ บ่แม่นเขาเป็นพระ หมายถึงพระมาเกิดร่วมกับจิตเขา กับเจตนาของเขา อันนั้นคือพระเป็นผู้ให้เฮา บาดนี้แม่นเฮาจะเป็นห่มผ้าเหลืองก็อย่า แม่นเฮาจะเป็นขันหยังก็อย่า เฮาหมายถึงเฮาเป็นผู้รับ เฮารับนำไผ เฮารับนำพระ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นความจริงนั้นมันบ่มีสัตว์ มันบ่มีบุคคล มันบ่แม่นเฮาเป็นพระ บ่แม่นเขาเป็นพระ พระนั่นคือความดี ความดีคือความเมตตา ความกรุณา และก็ความบริสุทธิ์ ขณะนั้นคือพระ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น การจะเป็นบุญทั้งสองฝ่ายนั้น ก็ต้องอนุโมทนานำกัน ถึงเขาจะเป็นขอทาน เขาจกข้าวใส่บาตรให้เฮา เฮาก็ต้องอนุโมทนานำเขา คุณงามความดีของเขา ขณะนั้นบุญถึงจะเกิดกับโตท่านเองผู้รับ และก็ผู้ให้ถึงจะบ่เป็นโมฆะ ถึงจะเป็นบุญต่อกัน ถึงจะเป็นบารมีต่อกัน บาดนี้ถ้าเฮาไปบวชเป็นบรรพชิต เฮาคิดว่าเฮาเป็นพระ เฮาออกบิณฑบาตกับชาวบ้านนั่น เฮาไปรับข้าวชาวบ้านนั่น รับนำแต่ละรูปแต่ละนามที่เขานั่งรอคอยถ้าใส่บาตรให้เฮาอยู่ข้างทางนั่น เฮารับนำเขาเจ้าไป โดยที่เฮารับผ่านไปผ่านไปซื่อๆนั่น เฮาจะเป็นอัปมงคลแก่ตัวเฮาเอง ถ้าเฮารับแล้วเฮาบ่ได้ตอบแทนบุญคุณเขาเจ้า บ่ได้เทศนา เอาพระธรรมมาเทศนา ให้เขาเจ้าเข้าใจ ให้เขาเจ้าอนุโมทนานำเฮานั่น ถ้าเฮาบ่ได้ตอบแทนเม็ดข้าวในขณะนั้น กรรมมันก็บ่สำเร็จ เขาก็เป็นโมฆะ เฮาก็เป็นโมฆะ อันนั้นคือบ่แม่นบุญ บุญนั่นจะเกิดได้ในเมื่อผู้รับกับผู้ให้อนุโมทนานำกัน ความบริสุทธิ์นำกัน บุญจึงจะเกิดได้ บารมีจึงจะเกิดได้ อันนั้นคือสร้างบุญนำกัน การให้ทานนั่น มันบ่แม่นว่าจะเป็นบุญเสมอไป ถ้าผู้ให้กับผู้รับบ่ได้อนุโมทนานำกัน บ่เห็นกัน เหมือนคนบ่เจอกันนั่นล่ะ ก็เป็นโมฆะ บ่เกิดประโยชน์อิหยังครับ นี่ล่ะมันถึงบ่แตกต่างกันกับตั๊กแตน ผมเกี่ยวหญ้ามาให้ โดยบริสุทธิ์ใจแล้ว เขาก็บ่ได้เข้าใจอิหยัง เพราะว่าเขาเป็นเดรัจฉาน ผมก็อภัยให้ เขาบ่ได้คิดเป็นนั่นนะครับ เขาเป็นเดรัจฉาน เขาบ่แม่นมนุษย์นำกัน เขาบ่ได้เสมอกันกับมนุษย์ เพียงแต่เขามีแต่ความหิวเท่านั้น เขารู้จักแต่หิวกับอิ่ม ก็อภัยให้ การให้อภัยก็เป็นบุญ ถ้าบ่ถือโทษโกรธแค้น ถ้าถือโทษโกรธแค้นก็เป็นอัปมงคลเป็นบาป ถึงตัวเฮาเองครับ เฮาให้แล้วเฮาหวังผลนั่น ก็เป็นอัปมงคลก็เป็นบาปถึงตัวเฮาเอง บาดนี้เฮาให้บริด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทั้งใจทั้งวาจาทั้งกาย ทั้งการกระทำนี่ละเต็มใจหาหญ้ามาให้ เพราะว่าเขาเป็นเดรัจฉานครับ เฮาก็อภัยให้ก็ให้เขากิน ให้เขาได้อิ่ม เพราะว่าเฮาจะอาศัยเนื้อหนังมังสาเขาต่อไป จะอาศัยเป็นปัจจัยต่างๆ ที่เขาจะตอบบุญแทนคุณเฮาตอนนั้นครับ มันบ่คือมนุษย์นำกัน มันบ่คือเฮาไปใส่บาตรให้พระ บาดนี้ตอนเฮาใส่นั่น เฮาเจตนาจากใจ จากกาย ขณะนั้นคือพระมาเกิดร่วมด้วยครับ ความเมตตามาเกิดร่วมด้วย ความกรุณามาเกิดร่วมด้วย พร้อมความบริสุทธิ์ เฮาจึงสามารถไปจกข้าวใส่บาตรให้เขาได้ บาดนี้ถ้าเขาบ่เห็นคุณในตอนนั้น มันก็เป็นอัปมงคลแก่ตัวเขาเอง หมายถึงเขาบ่ได้เห็นคุณเฮา เฮาก็หวังว่าจะได้รับพรจากเขา เป็นพระธรรมคำสอนมีความเข้าใจได้ จึงจะเสมอกันกับเม็ดข้าว จึงจะบ่เป็นบาปเป็นกรรมต่อกัน จึงจะบ่เป็นโมฆะ จึงจะเป็นบุญได้ครับ แล้วก็เป็นบารมีตามมา คือคุณงามความดี สร้างบุญร่วมกัน อันนั้นคือบุญ บาดนี้ถ้ารับข้าวชาวบ้านแล้ว ก็ผ่านไปผ่านไปเต็มบาตรแล้ว ก็ไปเทออก ก็ไปรับนำผู้อื่นไปอีก อันนั้นมันเป็นอัปมงคล มันเป็นบาป หมายถึงเฮาจะเป็นผู้บ่รู้จักอิ่มจักพอ มันเป็นอันโลภะ เฮาเอาโลภะมาเป็นอ่ะตัวแทนของเฮา อันนั้นคือเป็นบาป เป็นอกุศล เฮาบ่แม่นพระในขณะนั้น เพราะฉะนั้นการออกบิณฑบาตนั้น จะรับข้าวชาวบ้านได้เพื่อหยัง เพื่อจะมาหล่อเลี้ยงสังขารให้ตั้งอยู่ได้ และก็เห็นคุณงามความดีของเม็ดข้าวแต่ละเม็ด บารมีของอ่าปลาแห้งปลาทูแต่ละรูปละนาม ระลึกถึงเบิดถึงพระธาตุดินน้ำลมไฟผู้เฮ็ดให้เกิด ถึงเจ้ากรรมนายเวรเขา ที่เขาสร้างบุญบารมีร่วมกันขึ้นมา จนมาเป็นปลาแห้ง จนมาเป็นปลาทู เฮาระลึกถึงจั่งซั้น จึงจะบ่เป็นโมฆะ จึงจะบ่เป็นบาปเป็นกรรม จึงจะบ่เป็นหนี้บุญคุณต่อกัน จึงจะถึงขั้นเป็นพระได้